สวัสดีครับผม พบกับไฮโลร่ำรวยเฮงๆนะครับตาดาวนะครับ ทีนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวแก่ขึ้นคู่ สิบเอ็ด ไฮโลนะครับ เห็นไหมครับ แค่ทิ้งลงไป สิบเอ็ด คู่ สี่ แบบไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยเนี่ยครับ ตองห้า นะครับ เดี๋ยวจะเขย่าให้ดูนะครับ เราเริ่มจากหน้าสี่กันก่อนดีกว่าครับ การตั้งจริงต้องตั้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม คู่สี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ หน้าลายตั้งให้แน่นอน หน้าเอี่ยวก็ตั้งให้ครับ เปิดครับ ห้าห้าสี่ คู่ห้านะครับ ตัวนี้จะออกคู่ดีเหมือนกันนะ <laughs> คู่หก เห็นไหมครับ ตัวนี้แก่ขึ้นคู่ก็คือแก่คู่หมายความว่ามันจะออกคู่บ่อยนะครับ ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบเนี่ย เนี่ย เก็บปลายทาง ห้าร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ นะครับ ทีนี้มาลองหน้าลายครับ นะครับ สูงครับ นะครับ มีต่ำมาบ้างครับ ธรรมดาครับ สิบเอ็ด นะครับ นะครับ หก สี่ เอี่ยว สิบเอ็ด ชัดเจนนะครับ ทีนี้บางท่านบอกว่าหน้าเอี่ยว บางที่เล่นหน้าเอี่ยว นี่นะครับ คู่สามครับ สี่ห้าหก นะครับ โอเค ทีนี้เพื่อความชัดเจนนะครับ เปิดฝาเลยครับ คู่สี่ครับ คู่สามครับ สังเกตดูนะครับ คู่จะมาบ่อยมากๆ ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบเนี่ย คู่มาบ่อยมากๆ เนี่ย นะครับ ต่อไป เดี๋ยวหน้าสี่แค่หน่อยนะครับ ลูกค้าสำหรับเล่นหน้าสี่ สี่ห้าหก นะครับ นะครับ ต่อไปหน้าลายครับ สามสี่ห้ากลางนะครับ มีต่ำบ้างนะครับ สูงครับ คู่สอง คู่สามนะครับ คู่เอี่ยว นี่นะครับ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปหน้าเอี่ยวครับ นี่นะครับ หน้าเอี่ยวครับ ประมาณนี้นะครับ แต่อยากรู้จริงหน้าลายครับ สี่ สี่เอี่ยวคู่สี่นะครับ คู่สามนะครับ คู่สาม นี่นะครับ คู่สาม คู่สี่ สิบเอ็ด นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ตรวจทุบไม่เจอแม่เหล็กไม่ติดเครื่องสแกนผ่านนะครับ ไร้หลักฐานครับ หน้าเอี่ยว หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ นะครับ หน้าห้า หน้าหก ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ชัดเจนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อ่าให้ฟัง นี่นะครับ สิบเอ็ด นะ ก็ห้าร้อยเก้าสิบ เก็บปลายทางได้เลยนะ ตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง ตามนี้นะครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับ แอดไฮโลเจ็ดแปดเก้านะครับ โอเคครับ เก็บปลายทางนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ